สวัสดีครับผม อันนี้ตัวอะไรครับ ตัวอะไรครับ ไหนลองแนะนำแบบเมื่อวานสิ
เงี้ยว ล่าสุดเขาเมี้ยวใส่กันนะคะ ส่วนตอนนี้เอ่อหมายเลขสองสองหนึ่งมีใครรีบไหมคะ ถ้ารีบดิฉันเซ็นให้ก่อนได้เลยนะคะ อ่ะโอเคมาดีกันบ้างพอถามยังไม่ได้มาใช่ไหม ยังไม่ได้มา อุ้ยอันนี้แรงมากเลยอ่ะ ทุกคนค่ะซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยความโดดเด่นอย่างหนึ่งอ่าหลายคนเข้าใจว่าแจกหรือเปล่าขาย
ก็ทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันอีกในเวลา กี่โมงนะครับน้องครับ
สามโมงสี่สิบเมื่อกี้เขาบอกพักกี่นาทีนะ
ที่
สามโมงสี่สิบก็ได้
เราจะกลับมาเจอกันนะครับทุกคน
ใช่ครับ
แต่กลับร้องเพลงให้ทุกคนฟังหน่อยสิครับ
จะดีอะครับ เอาพี่ร้องเองนะ
เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับทุกคน
เหลือกี่คนครับเนี่ย
เหลืออีกพันหนึ่งครับผม เราจะอยู่กันถึงเที่ยงคืนหรอ แต่คือฟาโลกลับหกโมงนะทุกคน
โอเคครับงั้นขอตัวไปกินข้าวก่อนครับ
เจอกันนะครับ
ไม่ครับ
อย่าลืมหาอะไรรองท้องนะครับทุกคน เป็นห่วงนะครับ
เรื่องผมเป็นลูกบาสผมเป็นลูกบาส
อ่ะ
กินข้าวเยอะๆนะ
นาฬิกาที่ตั้งเอาไว้
เราเหล่าแฟนคลับ